ผมจะพามาดูผลงานของพรานใหญ่ของเรานะครับผมนะฮะนี่ ดูผลงาน
นี่ครับผม ปลาม้าสองตัวนะครับนี่ปลาม้าปลานาดีนะครับสองตัว ปลาแดงสองตัวนะครับ นี่นี่นี่ที่สำคัญนี่ลงมาด้วยครับ ไอเกบักใหญ่เลยพี่น้อง กำเหลือง นี่ไปไก่นะครับมีทั้ง กดเหลืองใส่หกเจ็ดขีดตัวหนึ่ง มันหมานครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โดดลงน้ำแล้ว นี่ก็มา นี่ตายหาครับ
แล้วมันกินอะไรอ่ะกุ้งอ่ะ
กินลูกปลาเนี่ย
เอาเหรอ
นี่ก็ได้หลังวัด
โอ้โห ไอ้เท่าเลยนั่นน่ะ
ตัวไหนอีกได้หลังวัด
อือหือ
ปลาแดงอะไรวะปลาแดงสองตัว ปลาแดงสองตัวอยู่หลังวัดนี่ ใส่เนี่ยหลังวัด
โอ้โห
ในอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ยขนาดนี้ เท่ากันตัวหนึ่ง อ้าวถ่ายแล้วอ่ะ
เออถ่ายตั้งนานแล้ว
อุตส่าห์ลงพูดหลังวัด
<laughs> ฮ่าแน่ หลังวัดหรือหน้าวัดเถอะ <laughs> นะครับผมเพื่อนทุกคนนะฮะผมจะพามาดูผลงาน ของพรานใหญ่ของเรานะครับผมนะฮะนี่ ดูผลงาน
นี่ครับผม มีกุ้งด้วยอีกตัวนี้ตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วนี่
อืม
มันมีสองตัวนะ
ครับ
น่าจะทับกัน
อืม
ปลาม้าน้อยสองตัวนะครับปรากฏ นี่นะครับท่านผู้ชม ปลาไก่สี่ตัวนะครับ ปรากฏไซส์หกเจ็ดขีดตัวหนึ่ง นี่สวยๆแล้วก็ม้านะครับ เดี๋ยวลูกปลานิลนะครับเบ็ดเรา ยามรอบแรกนะครับยามไม่หมดหรอกอย่าหมด <laughs> อย่าหมด
ครับผม โอ
นี่
้
มันมันนะครับ
ผลงานนะทุกคนเป็นลำเรือลำเรือแบบนี้เลย โอ
นี่นี่นะค้รับเหยื่อเหยื่อนี่ครับ
อ่ะเหยื่อผมจะให้ดูเหยื่อนะครับ
นี่นะครับลูกปลานิลไซส์นี้นะครับ
อืม
ไซส์ห้าสิบตังค์นะครับ จะซื้อไซส์ใหญ่ก็ไม่ได้ไม่มีตังค์ซื้อ
อืมครับผม
นี่มันหมาเลยนะครับเบ็ดห้าร้อย
ผลงานเบ็ดราวนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะพี่ๆนะนะนี่ผลงานเป็นผลงานเบ็ดราวทั้งหมดที่เห็นกันอยู่นี่ เป็นลำเรือลำเรือแบบนี้เลยนะครับ ปลาม้ากุ้ง ปลากดปลาตองกาย และอีกหลายๆสายพันธุ์ปลานะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกปลาแดงและปลาน้ำเงินก็โดนเช่นเดียวกัน บางครั้งบางที ปลาชะโดก็โดนปลาเขาปลาเขาเรามายัง
ยังไม่รู้อะไรขาดสองอัน
น่าจะเป็นปลาเขาแล้วล่ะ
เบ็ดขาดสองเส้นอ่ะ
อืม
เนี่ยอยู่แถวนี้นึงก็
ครับ
กระชังนะขาดสองเส้น
อืมดูดูดูทุกคนผลงานเบ็ดราวนะครับ
อันนี้ ไอ้ปลาแดงนี่สองตัวนะ
อืม
มันมีสองตัวน่าจะทับกันอยู่ข้างล่างเลยนะ
นะ
หาไม่
อยู่แถวนี้หรือเปล่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โห
อืม
สุดยอดอ่ะ สามโลถึงไหมตัวนี้
นี่ตัวนี้น่าจะถึง
เออ
ตัวนี้มาสอง ตัวนี้ถึง ตัวนี้สองโล
ยกคู่ขึ้นเป็นเคียวเกี่ยวข้าวให้ผมดูหน่อย ข้างละตัว
อันนี้นะ
อ่า
มันจะโดดน้ำไหมเนี่ย
โอ้ยังไม่ตายเหรอ
ยังครับเป็นหมดเลย
อืม กระโดดแรงด้วยนะเออตัวเล็กๆก็ได้
ตัวไม่เชื่อเดี๋ยว
อ่ะ
ตัวไหนอีกตัวนึงไม่เชื่อ โดดหมดแล้วมั้ง อ่า เราไปดูนะครับจะโดดเด้อ
อืมดูนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะผลงานเบ็ดราวกับลูกปลานิลใช้เหยื่อลูกปลานิลเป็นตัวล่อนะครับผมเกี่ยวเบ็ดราวปลาตองกายชอบมากๆนะครับผมนี่ฮะ ผลงานสุดยอดมากๆนะครับผมผลงานของ คุณพี่
พันใหญ่ครับ
นายพานใหญ่นะครับผมฝากติดตามช่องของพี่เขาด้วยนะครับ
ครับผมฝาก
นะฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนายพันใหญ่ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะแปะช่องของท่านไว้ให้นะครับผมเพื่อนๆทุกคน
นี่ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนี้
เนี่ยฮะ โอ้โห ผลงานถ้าหากชื่นชอบอยากมาสัมผัสกับการตกปลานี่ฮะ
นี่อีกตัวนึง
ปลาแดงตัวเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มแบบนี้เลย
ได้สองตัวนะตัวใหญ่
อือหือโชว์กุ้งมาให้ผมดูหน่อย
นี่
มาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยโอ้โห
นี่ครับ กุ้งก็ติด
ทุกคน ไอ้เท่าเลยนะนี่ โอ้ ไซส์สวยๆไซส์งามๆเลยครับ
กินลูกปลานิลนะครับ
อืม โอ้ ปลาตองกายกี่ตัวนะ
สี่ตัว
สี่ ปลาม้า
ประมาณสองตัว
ปลาม้าสอง ปลากดหนึ่ง เฮ้ยปลากดสองเลยหนึ่ง
ตัวเดียว
หนึ่งตัว
ปลาแดงสองตัว ตัวใหญ่ตัวเล็กอีกหลายตัวอยู่
ครับ ดูครับทุกคน นี่ ไฮไลท์ไฮไลท์ตรงนี้เลยจุดสำคัญปลากด ปลาม้า นะครับผม
ปลาเนื้อดีท่านเลยนี่
ปลาเนื้ออ่อนคือปลาแดง นะครับผมมันจะกลายพันธุ์ขึ้นมาเป็นปลาน้ำเงินนั่นน่ะ
ครับ
เออ โอ้โหทุกคน หมานมากๆนะครับผมสมคำร่ำลือกับ ท่าน นี้เลย
ครับผมเฮ้
คุณพี่นายพรานใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะช่องของท่านไว้ให้นะครับผม
ครับ
ฝากติดตามช่องของพี่เขาด้วยนะครับช่องนายพรานใหญ่ สุดยอดผมบอกได้เลยว่าความหมานผมยกเครดิตให้เขาเลยสุดยอดสุดยอดทุกคืน
ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม
ครับผมครับผมอ่ะนะครับผม